โรงเรียนบ้านหน้าควนลังราษฎร์สามัคคี เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนประถมศึกษา ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โดยมีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2565 จำนวน 860 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 35 คน โดยมีดร.เรวดี ชาวนาศัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหน้าควนลังราษฎร์สามัคคี ผลการดำเนินงานของโรงเรียน ตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว ซึ่งจะขอเสนอให้ท่านได้ทราบจำนวน 4 ด้านคือ 1. ด้านโรงเรียน 2. ด้านผู้บริหาร 3. ด้านครู และ 4. ด้านนักเรียน ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านหน้าควนลังราษฎร์สามัคคี เป็นโรงเรียนที่มีบรรยากาศ สภาพแวดล้อม มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านคุณธรรม บุคลากรในโรงเรียนประพฤติ ปฏิบัติตนตามคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ คือ ความพอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ และอุดมการณ์คุณธรรม โดยมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารจากการดำเนินกิจกรรมคุณธรรม ด้วยการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ผ่านทางช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง และได้รับความมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทำให้เกิดการยอมรับ ยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านหน้าควนลังราษฎร์สามัคคี ได้ผ่านการประเมินด้านคุณธรรม มีผลงานทางวิชาการ มีนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับด้านคุณธรรม และเป็นผู้นำกิจกรรมด้านคุณธรรมในระดับต่างๆ ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร ดร.เรวดี ชวนาสาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหน้าควนลังราษฎร์สามัคคี มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดเกี่ยวกับโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ในการดำเนินการของโรงเรียนคุณธรรมของผู้บริหารนั้น ได้ใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม จึงได้กำหนดแนวทางแก้ปัญหาที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ หรือเป้าหมายของโรงเรียนสุจริต และพัฒนาระบบการบริหารโรงเรียนบ้านหน้าควนลังราษฎร์สามัคคี ในรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้วยพิสูจน์โมเดล สู่ต้นกล้ามุจรินสุจริต มีกระบวนการนิเทศ กำกับติดตามการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีผลการปฏิบัติ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับ ยกย่อง และเชิดชูเกียรติเสมอ ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านหน้าควนลังราษฎร์สามัคคีทุกคน มีความรู้ความเข้าใจ ด้านคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.มีการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ มีการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรม เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน ทั้งนี้ ครูมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ที่หลากหลาย สร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก มีการเผยแพร่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ชัดเจนเป็นรูปธรรม มีความประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.และเป็นแบบอย่างที่ดี ผลที่ได้จากการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมอย่างต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรม ส่งผลให้ผู้บริหารและบุคลากรได้รับรางวัลที่เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมในระดับต่างๆมากมาย ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านหน้าควนลังราษฎร์สามัคคี มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.สามารถจัดทำ นำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี ตามที่โรงเรียนกำหนด มีความรับผิดชอบและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรม ตลอดจนมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัว โรงเรียน และต่อสังคมส่วนรวม เกิดความมีวินัย มีจิตอาสา มีน้ำใจต่อผู้อื่น มีความเสียสละ ประหยัดอดออม ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหน้าควนลังราษฎร์สามัคคี มีความมุ่งมั่น มุ่งหวัง ที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดี ที่ประเทศชาติต้องการ
เขียวเหลืองเรื่องอารามรวมใจ มุจลินสดสีอำไพ และสามัคคี ล้อมรวมใจ เราเอาไว้รวมพลังสร้างไทยพัฒนา